ก็สวัสดีชาวประมงนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Fisch เหมือนเดิมนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาหาเบ็ดใหม่กันนะคนดูนะนี่นะครับผมเนาะก็เป็นเบ็ดใหม่ในอัปเดตนี้เลยครับราคา 750,000 บาทนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรแพงนะครับผมนะเป็นเบ็ดใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตนี้นั่นเองนะบอกเลยว่าหาโคตรยากนะครับมีเอฟเฟกต์แบบนี้เลยนะเป็นผีลอยๆแบบนี้เลยนะคนดูนะครับเวลาเราถือเนาะเห็นป่ะก็จะมีผีลอยๆแบบนี้นะหายากมากนะครับในเบ็ดนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปทำกันเลยนะครับ
ร้าน Bew PaKorn นะครับมีบริการขายสินค้าในเกม Fisch นะครับผมมีสินค้าในเกม Fisch ให้เราเลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ID ไก่เบ็ดนะครับหรือ ID ไก่เงินร้าน Bew PaKorn ก็มีด้วยเช่นกันนะครับหรือจะเป็นสินค้าต่างๆในเกม Fisch เนี่ยก็สามารถไปเลือกรับชมกันได้นะครับผมแล้วนอกจากนี้ร้าน Bew PaKorn ก็ยังมีบริการขายหลากหลาย map ด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่น map Toilet Tower Defense ร้าน Bew PaKorn ก็มีขายด้วยเช่นกันนะครับหรือจะเป็น ID ไก่เพชรในเกม Anime Vanguard ร้าน Bew PaKorn ก็มีด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วนอกจากนี้ร้าน Bew PaKorn ก็ยังมีบริการเติม Robux แท้นะครับสะดวกปลอดภัยส่งไว 100%นะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะ Bew PaKorn นะครับผมลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม
โอเคครับคนดูตอนนี้เนี่ยผมเจอน้ำวนอีกหนึ่งจุดแล้วนะเมื่อกี้น้ำวนเนี่ยหายต่อหน้าต่อตาผมเลยนะคนดูบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ sad จัดนะคนดูโอเคก็พอเราเจอน้ำวนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ลงไปเลยนะคนดูนะครับ เราจะไปกันที่เกาะใหม่กันก่อนนะคนดูนะครับสำหรับวิธีการไปเกาะใหม่เนี่ยผมทำคลิปไปแล้วนะคนดูไปคลิปที่แล้วเนาะสามารถไปดูได้นะคนดูนะครับคลิปที่แล้วนั่นเองเนาะคร่าวๆก็คือเราจะต้องมีกุญแจนะคนดูเป็นกุญแจใหม่นะคนดูนะครับเป็นกุญแจครีใหม่นั่นเองนะครับนี่เนาะอันนี้นะซึ่งกุญแจนี้เนี่ยสามารถใช้เปิดประตูไปเกาะใหม่ได้นั่นเองนะครับผมเนาะก็วิธีการหาก็คือตกที่ตรงนี้นั่นเองนะนี่ตกตรงนี้นั่นเองเนาะ นี่นะครับก็คือตกตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้กุญแจมานะคนดูแล้วเราก็เอากุญแจเนี่ยไปเปิดประตูเพื่อไปเกาะใหม่นะคนดูนะนี่นะครับ นะอันนี้ผมก็เปิดมาแล้วนะครับ ก็เราก็มาคุยกับเจ้าตัวนี้นะคนดูเอากุญแจมาเนี่ยมาคุยกับเจ้าตัวนี้นะครับนี่นะ คุยปั๊บปั๊บปั๊บมันก็จะเปิดประตูให้เรานะคนดูนะครับ พอเราเปิดประตูเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เดินมาได้เลยนะคนดูเพื่อไปเกาะใหม่นั่นเองนะ ก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคนดูก็ตั้งใจนะคนดู เอ้ยจะมาฮะ ก็คือมันจะถล่มลงมานะคนดูเราก็ต้องรีบไปนะคนดู ครับนี่รีบไปนะ ครับ นี่ประมาณนี้นะคนดูนะแล้วก็จะรีบไปประมาณนี้นะคนดูเราก็จะมาถึงเกาะใหม่กันแล้วนะคนดูนะนี่นะครับผม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ชิลมากนะคนดูนะครับนี่เกาะใหม่สวยไหมคนดู นะครับเวลาผมมาเกาะใหม่เนี่ยสีมันชอบเพี้ยนแบบเนี้ยผมก็งงๆอยู่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะครับโอเคตอนนี้ผมก็มาเดินทางมาที่เกาะใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดูนะ ครับนี่ว่ายน้ำโชว์เลยละกัน เกาะใหม่ก็จะมีปลาใหม่อะไรใหม่ๆเยอะเลยนะคนดูเนาะโอเคครับคนดูก็พอเรามาถึงเกาะใหม่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันดับแรกเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีเนี่ยเราจะต้องมีหิน enchant นะคนดูนะก็จะเป็นหิน enchant แม่มดแบบนี้นั่นเองนะคนดูนะครับ2อันด้วยกันเนาะแล้วไอ้2อันเนี่ยมันจะต้องมีสี2สีนะคนดูจะเป็นสีแดงกับสีฟ้านั่นเองนะครับผมนะซึ่งสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยจะเป็นอันนี้นะคนดูนะครับอันนี้คือสีแดงนะคนดูนะนะครับสีแดงก็คืออันนี้นะครับถามว่าอันนี้หายังไงอันนี้เนี่ยคือเราจะต้องไปตกนั่นเองนะคนดูนะถามว่าเราจะต้องใช้เบ็ดอะไรตกนะครับผมก็จะแนะนำเป็นเบ็ดเวล500นะคนดูนะอันนี้นะครับก็จะมีโอกาสตกได้นั่นเองเนาะก็จะเป็นเบ็ดที่ติดสัญลักษณ์ไฟสีแดงนั่นเองนะก็จะทำให้หินเราเนี่ยเป็นสีแดงแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นหินแดงนะครับหรือเอาไปรีหาก็ได้นะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นหินสีน้ำเงินนะคนดูสำหรับหินสีน้ำเงินเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันหายังไงนะครับเป็นหินอันนี้เนาะ นะครับก็จะเป็นสวยๆแบบนี้เลยนะครับแต่เท่าที่ผมหากันเนี่ยกับน้องๆนะก็คือเราจะต้องไปรีนะครับผมเนาะก็เป็นรีหินนั่นเองนะเก้าหินเนี่ยไปรีเพื่อได้เจ้าตัวนี้มานะบางคนก็หมดเป็นล้านหมดเป็นแสนก็มีนะครับเพื่อให้ได้เจ้าหินตัวนี้มาเนาะพอเรามีหิน2อันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาหิน2อันนี้เนี่ยไปวางในแท่นบูชานั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปวางแท่นบูชากันเลยนะครับผมเนาะอันดับแรกเนี่ยเราเริ่มจากหินแดงกันก่อนนะครับโอเคไปเลย นี่นะครับเราจะต้องขึ้นไปตรงนี้นะคนดูเนาะก็เราก็ใส่ชุดดำน้ำให้เรียบร้อยนะคนดูนะครับ นะแล้วก็เดินมาตรงนี้นะคนดูเดี๋ยวผมพาไปนะคนดู ครับนี่เนาะ เราก็จะเดินไปทางข้างหลังนะคนดูนะครับ เนาะ นะครับโอเคเดี๋ยวเราหาอันนี้ก่อนกันละกันนะเป็นในส่วนของ หินน้ำเงินนะคนดูนะครับนี่เนาะพอเรามีหินสีน้ำเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยคนดูเราก็เดินมาข้างหลังตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เนาะแล้วก็เอาหินสีน้ำเงินเนี่ยใส่ตรงนี้นะครับ พอใส่แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปเนี่ยเป็นหินสีแดงนะคนดูนะครับวิธีการไปเนี่ยก็คือเราจะต้องเดินมาข้างหลังตรงนี้เนาะนะครับข้างหลังเนี่ยจะง่ายสุดนะคนดูนะครับนี่เราก็เดินมาตรงนี้ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ เฮ้ยติดอะไรเนี่ย เราก็เดินมาตรงนี้นะคนดูมันจะมีน้ำตกอยู่ตรงนี้นะคนดูนะนี่น้ำตกอยู่ข้างหลังนะคนดูแล้วก็บินไปเลยครับกด spacebar นะคนดู spacebar เพื่อลอยนะคนดูนะมันก็จะลอยเข้าไปอย่างนี้นะครับ พอลอยเสร็จปุ๊บเราก็กระโดดมาตรงนี้นะครับพอกระโดดมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีแท่นให้เราวางหินสีแดงนะคนดูนี่ตรงนี้นะแล้วก็วางแท่นวางหินสีแดงไปนั่นเองนะครับผมเนาะ ครับโอเคแล้วก็วางไปนะ ปั๊บ พอเราวางเสร็จปุ๊บเนี่ยหินมันก็จะเปิดนะคนดูนะครับเป็นที่ลับนั่นเองเนาะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคนดูขอโทษด้วยนะครับ ประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะคนดูนี่เป็นประตูตรงนี้นะพอประตูตรงนี้เปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะดำลงไปเพื่อหา เบ็ดใหม่กันนะครับผมแล้วก็ใส่ชุดให้เรียบร้อยนะคนดูนะครับ ก็มันจะหายากนิดนึงนะคนดูก็พยายามดูผมเรื่อยๆนะคนดูพยายามกด stop แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะคนดูนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างหายากนะครับผมก็ วนๆอยู่แถวนั้นแหละในการหานั่นเองนะ โอเคครับผมตอนนี้ก็ผมก็เข้ามาในถ้ำตรงข้างบนแล้วนะคนดูแล้วก็ดำลงไปแล้วนะ ไปนะครับอันนี้ก็ไปแบบเพียวๆนะคนดูผมก็ไม่แน่ใจว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไปกับน้องน้องใน stream นะคนดูนะครับก็ลองเดาๆดูนะคนดู ครับ โอเค ผมก็ไม่แน่ใจนะเราจะพยายามมองข้างบนนะคนดูนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นทางที่ มันมีนั่นเองนะคนดูเนาะ นะครับ นี่โอ้ยทำไมวิ่งเร็วจังวะ ก็คือถ้าเราเจอข้างบนเนี่ยมันจะเป็นที่อากาศเอาไว้หายใจนะคนดูนะครับ เราเดี๋ยวเราลองมาทางนี้ดูนะ ก็พยายามกดกอแล้วกดตามผมก็ได้นะคนดูใครที่ หลงทางนะคนดูเนาะ นี่ไม่ใช่นะคนดู มาว่ายกันต่อนะครับ ก็พยายามใช้คีบใช้อะไรนะมันจะได้ว่ายเร็วๆนะคนดูเพราะว่าถ้ามันช้าเนี่ยมันอาจจะตายได้นะคนดู เพราะว่าออกซิเจนเนี่ยมันมีหายใจด้วยนะคนดูนะอุ้ย นี่ปะ นะครับเดี๋ยวพยายามมองข้างบนไว้ เฮ้ยหลงทางวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย จักอะไรนี้ โอ้ยทำไมมันติดนะคนดู โอเคตอนนี้เราเจอแล้วนะคนดูนะนี่นะครับ โอเคครับคนดูก็พอเราเจอเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอุโมงค์แบบนี้นะคนดูเนาะนี่นะครับเป็นอุโมงค์แบบนี้ให้เราขึ้นมานะคนดูนะเราก็ขึ้นมาปั๊บ พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอดาบเจ้าตัวนี้เลยนะครับราคา 750,000 นะคนดูนะราคาก็ค่อนข้างแพงระดับหนึ่งนะคนดูเนาะนี่นะครับผมนะก็เป็นเบ็ดประมาณนี้นะครับเวลาถือก็จะมีวิญญาณลอยตรงนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมายากนิดนึงนะครับ ก็คือมันจะยากตรงที่เราหาของนะแล้วก็ยากตรงที่กว่าเราจะว่ายน้ำมานั่นเองนะคนดูเนาะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะใครที่หลงๆก็ว่ายตามผมมาก็ได้นะครับบางทีผมก็หลงบ้างไม่หลงบ้างนั่นเองนะ พอเราซื้อเบ็ดเสร็จปุ๊บใช่ไหมคนดูเราก็สามารถออกได้ทางข้างหลังเลยนะนี่นะครับ ก็เราก็จะเดินมาตรงนี้นะคนดูนะครับนี่เนาะมันจะมีน้ำวนให้เรากระโดดลงไปนะพอเรากระโดดลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปวาร์ปกลับไปที่เดิมเลยนะครับ มันก็จะกลับมาตรงนี้เลยนะคนดูนะครับตรงที่ขายของตรงนี้เลยนะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาสอนวิธีการหาเบ็ดใหม่นั่นเองเนาะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ